สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับผม เช้าที่อากาศเริ่มหนาว อากาศเย็นเย็นช่วงนี้ อากาศสบาย เราจะ เตรียมเข้าสู่ ฤดูหนาวแล้วพี่น้อง ทาง ภาคอีสานก็เริ่ม อากาศเริ่มเย็นลงนะครับ หลังจากที่ ฝนหาย อากาศก็ เริ่มเย็นลง นี่ก็เช้านี้นะครับ อากาศเช้านี้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็มาเดินดูรอบๆบรรยากาศ ช่วงเช้า มันก็จะเป็น คอกวัว ของท่านผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านป้ายแดงเลย อย่างหนุ่ม นี่ก็โอ้กล้วยก็น่าจะ โอ้อยากได้ต้นลูกมันไปปลูกเนาะกำลังงามเลย โอ้แต่ลูกเขาก็ดกนะ นี่ก็ยอดมะขามอ่อนๆครับพี่น้อง นี่ ตำไอเนี่ยตำน้ำพริกก็ได้อร่อย ใบแมงลัก นี่ไม่ใช่แมงลักสิใบอะไรอะ ที่เขาไปทำกับแกงอะ ถ้ายังไงก็ผิดพลาดขออภัยเด้อพี่น้องผมจำไม่ได้
ถ่ายเลย
<laughs>
ถ่ายเยอะจริง
ทายให้ปิมซัลไหม
ฮะ
ทายให้ปิมซัล ไอ้นี่เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
ใบยะนาง
เออ ใบยะนางใบยะนาง
ถ่ายคลิปแต่ละต้นไม่รู้จัก
<laughs> ใบยะนางนะครับ กำลังงามเลย สมัคร YouTube ด้วยนะสมัครโอ้ย
เนี่ย
นี่แมง เธอ YouTube ด้วย
เอ็งเจาะรูเมียบ้านเลย
ไม่ได้มันคนละแบบฟอร์มมา
แยก
ต้องสมัครช่องใหม่ เนี่ยผมเพิ่งออยกิสมากินมันเบอร์อะไรสร้างรายได้โอ้ยเนาะ ตะเชียนตอนเดิมมันเด้งมันอย่าผมยังไม่ได้ศึกษาไงผมมานั่งศึกษาโดยอาชีพหายยังไม่เปิดในกูเลย
อ้าว
<laughs> ผมมานั่งทำด้วยตัวเองเนี่ยวันนี้เสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ย
ถือว่าเนี่ย
ว่า ตอนนี้เรายังไม่ได้ผ่านกฎเกณฑ์เพราะคนติดตามยังน้อยอยู่1,000 คนอ่ะ มันจะเปิดสร้างรายได้เลย
เออนี่ไอ้กดอันนู้น ตุป้าเฟดอาตันรูดติด เต็งตุกดอาตานเวีย แจ้งเตือนหมอแล้วนี้เวียไอ้กดมือตุแจ้งเตือน เลยไอ้กดตุป้าเฟดขนาดตันรูด
ตีเราไปกดไอ้นู่น
เอ้ตุกดอาวัดแจ้งเตือนตัวเอง ตุป้าเฟดอาตันรูดแล้วไปเลิงหมดเลยไอ้กดนี่จะเจอยังไง
บางทีได้ บางทีได้
ตัวนี้หนึ่งเวิร์
นู่นยานันเรียกไปเอาตังค์อยู่มันอยู่นี่นะแก ยานันเรียกไปเอาตังค์ มาเอาตังค์ มันมองหน้าจะเก่งไปไป
เนี่ยเวลาเฟดอะตัว
นี่เรามาจิ้มตัวนี้
เนี่ย ไหน
เนี่ยรูปเราเนี่ย เห็นไหมเนี่ยบนเนี่ย
นะรูปเราอันนี้รูปอาจารย์รูปนะ
ก็จิ้มออกจิ้มออก
นี่
จิ้มเข้าไป
ไอ้จิ้มมือเหยนะมันเด้งเทตเรา
จิ้มแล้วก็เคยดูตรงนี้ไหมมีดูตรงนี้ไหม
เตี๋ยวมันเคย
เฮ้ยเรามีมันเดี๋ยวสลับโหมดเอา นี่นะสลับโหมด นี่เปลี่ยนเป็นยิ้มแล้วเนี่ย
ไว้กดวันตรา
ก็บอลตรอย รูปบอไปสลับบ่เคยรู้ตรงโมแสดงว่ามันสลับแล้วจากตังยิมเองไปอยู่ ตำรวจ
เออ
จากตำรวจมาตังยิมเองก็กดอารูกีหน่อย
ในเองกด กุราวันเดลนั่นเอง
มา แล้วก็มากูดแบบฟอร์มมาตรงนี่เมียบอลวงกลมเนี่ยก็จิ้มเตียนมาแล้ว
แต่นี่เรื่องอะไรเลย
ว้าย
ใช่เหรอ
ก็ได้รู้ตรงนี้แมง นี่ถ้าอยากดูก็ดูตรงนี้เนี่ยกด นี่ไงเงินจุชีเนี่ย ถ้าเรามือไปเปลี่ยนมันจะน่าจะไปกดโดนแถวนี้แหละ มันถึงเปลี่ยน
กล้วยนี่พอดีใส่กระถินนะมั้ง
งานนี้ไม่น่าชนะ
ก็ได้เงินจูชีเนี่ย
ตัวบีนี่นะ
ก็ได้ช่วงภาษาไทยเนี่ยงิม
เออเดินไปเก็บรายวันแต่เช้าเลย
น่ายิ้มเนาะเคยแต่ชูชี
ก็ชูชี
เคยแต่ตัวบีเลยก็ชูชี
แบบฟอร์ม
มันไปกดโดนเฟสไอ้ตำรวจเพราะในเครื่องเนี่ยมันมีสองเฟสไง
อ๋อ
แล้วไปกดดูมีแต่ซ้อมยิงปืนยิงอะไรก็ไม่รู้
ไกรสอน
พอแล้ว คิดอะไรดีใจขนาดนั้นนี่
กดมือนี่เธอได้ไงถ่ายใจมันก็เรียกมันแล้ว
ฮะ ทวดให้กี่บาทดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
วัดบ้านโอ้นี่วัดป่าแค่ไหน
เอาครูมาเหรอ
ถ่ายฉันด้วยนะมาเมินนะถ่ายฉันตัว
เช้านี้ใส่บาตรก่อนนะครับพี่น้อง พระอาจารย์มาแล้วเช้านี้
แกบอกว่าหนูบอกว่า เมื่อไหร่จะตัด เดี๋ยวมันล้มใส่บ้านหนูเนอะบอกนี่จะไปยากไร
ลมได้ใจให้
เดี๋ยวปลูกให้ไหม
พูดเล่น
แต่ล้มเดี๋ยวปลูกให้ไหม
พูดเล่นแบบสไตล์สติลแหละ ต้นไม้จริงๆให้เขาตัดก็ได้
พระอาจารย์มาแล้ว กำลังเดินไปข้างหน้า
เนี่ยต้องมากดที่นี่หรือเปล่า ใช่ไหม
กดก็ได้อ่ะ น่าจะ ใช่มันจะอยู่ประมาณ3แบบฟอร์มนั่นเนี่ย เข้าสู่กดอันนี้นะ
อันนี้
บาท
<coughs>
กดอีกที
กดนี้นะ
บาท
ไหนทุจ้ายังอ่ะ ให้ยืนอย่างนั้น
ต้องได้รหัสตรงนี้ นี่นะ
แสดงว่าตรงนี้มันจะกดโอ้ยให้เนี่ย
สามขา
รหัสเสดเอ
ก็ที่เขาจดไว้
ฮะ
ที่เขาจดไว้ให้ไง ที่ไปเปิดซิมวันนั้นอ่ะเขาได้ทำให้ป่ะ